บทที่เจ็ดบทส่วนมหาสูตรมหาสมัยสูตรเอวามเมสูตตังเอกังสมะยังพระคลาสักเกสุวิหาราติกปีลาวัตถุสมิงมหาวาเนมหาตาพิขุสังเคนะสิทธิปัจจมาเตหิพิขุสะเตะหิสัพพะเหวะอระหันเตหิสัพพะสหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยเยมะสันนิปะติตาโหติพระควันตัง ทัศนายะพิขุสังขาจักอัฏฐโคจะตุยนางสุทาวะสะกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโหเวพภะคะวาสกเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวะในมหาตาพิขุสังขญะสัทธัหิงปัญจมัตเตหิพิขุสะเตหสศพ เหะวะอรหันเตหิสหสิจะโลกะทาตุหิเทวตายาภูเยนะเยภูเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังยศนายะพิโคสังคจะยันูนะมายามปิเยนะพระวาเตนุปะสังกะเมยามะอุปะสังกะมิตตวะพระวโตสันติเกปัจัปเจกะ คาถาพาเสยยามาติอะโหตาเทวตาเสยยะทาปินามะพละวาปุริโสสัมมะชิตังวาพาหังปะสาริยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเสยยะเอวเมวสุทาวาเจสุทเทวาเยสุอันตราหิตรหิตา พระคาวโตปุระโตปาตุระหังสุอทา,าทังโขตาเทวตาพระคาวันเอพิวาเทตาวาเอกมันตังอันถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกะเทวตาพระขาวโตสันติเกอีมังคาถังพระอะาสิมหาสมโยภวะนะสมิงเอวาเทวะ กายะสมาคตาอาคันตมหะอิมังธรรมะสมะนะยังทักคียาเยวะอาปาร,ราชิตะสังติอัฐโคปอปาราเทวตาพระคะวโตสันติเกอีมังคตอาถังภาอภา,าสิอัตราพิขโวสามะทะถังสุจิตตังอัตโนอุชูกามะกะสุ สารทีวะเนตานิคะเหตวาอิวิยานิรักขันติปัิตาติอาทโขอปราอัติทเวตาภะควโตสันติเกอีกทงังคาทาังอาภาสิเชตวาลีลังชเชตวาปาลีทังอิทะคีลังโอหัจเจเมมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักปุตาจักขุมาตาสุทันตาสุาาสูานาคาติอัาโคอ,อัปปราเทวตาพระคะวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสระนังขาตาเจเสนาเตขมิส,สันติอปายะภูมิปะหายะมานุสัง เทหังเทวกายังป,ป,ป,ปุริปาริปุเรปุเรสันติติสันตีติอาฐาโคภควาพิคุเอมันเตสิเยภุเยนะพิขเว,เวทสสัศสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตะคาตะทาขะต,ตังทัศนายะภิกขุสังขจัก เยปิเตพิขาเวอะเหสุงอะตีตมันทะนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพะควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยะทาปิไมหังอาตะคะหิเยปิเตพิขาเวพระวัดสันติอะคาอะนาขะตมัทธะนางอรหันโต สัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระวันตานางเอตปรามายวะเทวตาสันนิปติตากะวะัสสันติเสยยะทาปิไมหังเอตัพระหิอาจิคิสม,มิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตะยะสมิพิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิพิก เ,เวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสุทัตตังมะนะสิกโรธะพาลิสะมีติเทวเอวมพันเตติโขเตพิโคภะควะโตปัจจโสสูงภะควาอุตตะโวจะอิสีโลกะมนุกันสามิยัตกุมมา ทัศส,สิตาเยส,สิตาพิริคมพรังปหหิตัตตาสมาหิตาผุถูสิหาวะลัสลีนาโลมะหัสสาพิสัมภูมโนโลทะโอทาตามะนะสาสุทธาวิปัสันะนมะนาวิลาพินโยปัจจะสะเตกัตะวะยันตวาเวณะกัปิลาวัฏถเว ตโตอามันตยิสิท,ทธาเทวเกศสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถพิขวโวเตจะอาตัมปะมะกาลุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปานุระหุงญานังอนุนุสานะทศนังอัปเปเกสมะสตามมะทัง งสหัสสหัสสังอาฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมุตมัทธสงอัปปาเกหัตตะนันทะปะมัทะาขมนิสาสัพภาภุชาอะหุงตัจะจะสัพังจะอะภิญญายะอาวะคิตวานะจะขุม,มา ตะโตอมันตยิสัทธาสวกเกสารเนระเตเทวตายาอาอภิกันตาเตวิชานาถวิขอโอโยโหังกิตตยุสมีิขิราหิอนุปุระโสตัสสะสหัสสาวะยะขากุมมาป,ปิละกะกาปิละวัฏวาอิทิมันโตอุชิอุชติมันโต วัฒนาวันโตยัสสีโนโมทะมานากาภิกอาภิกามุงพิคูนางสามิติงว่านางชษฐาหัสสามหาวตายาขาานานันตาวัดนิโนอิทิมันโตอุชุชุติมันโตอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสีโนโมทะมานาอภิกามุงพิคูนางสามิติงว่านางสาตาคีราต ติสาหัสายขานานัตตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสิ์โนโมทมานาอภิกรรมูพี่ขุนนางสามิติงว่านางอิเจเตโสละสหัสายขานานันตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสษศีโนเจสะศีโนโมทมานาอภิกรรมูพี่ขุนังสามิติงว่านางเวศามิตาปัญจสตายักขา นานันตาวัณนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนาวันโนยสัสสีโนโมธมานาอภิกามงพี่ขุนังสามติงวนางกลุมพิโรราชาขะนิโกเวปุลัสสะนิเวปุละสะัละสะนละสะนิเวสนางพินโยน,งนางสนะสตะสะหัดส,สังยยกขานงางปริยุภยุปาสติกลุมพิโรระ ดาชขหะฮิโกโสปะคะยะสมิติงวะนังปุริมัจจะทิสังกาชาทาตารัตโถปัสาสติคำคันธทมพานางอธิปติมหาราชายะสศีโสปุปาติยะตัสสะพระขาโวอิทธมนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวะน่าวันโตยะสสีโนโมทามนาอภิกรรมูพี่คุูนางสามิติงวะนัง ถ้าขนายจะที่สังราชาวิรูโหตภะ,ะสาสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายาสศีโสปุตตาปิปัสสะพระ,ระาพหาโวอิทะนานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,ว่านาวันโต,ววนตยาสศีโนโมทมามนาพิกกามูพิคูนางสามิติงว่านังปัชชิมัจจะทิสาราชาวิรูป โผป่าสาสติมคะมคานังอธิปติมหาราชายสาสีโสอุตตาปิปัสสาพะหะโวอัทนานามานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,ว่านาวันโตยัสาิโนโซมทมนาอภิกามุงพี่คุณนางสามิติงว่านางอุรันอุตตะรันจะที่สังราชากุเวรุกุเวเอโรอตประสาสติยักขนานังอาทิปตปฏิมหาราชายสาสีโส อุปาติตาสาพระหาโวอิทนะนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกาโุพี่ขุนัางสามิติงว่านางปุริมะทิสังทะตะปะระโถท่าขีเนนะพิรูวิรุหะโกปัจฉิเมนะวิรูปะโขกเวโรอุตรังทิสังจัตโรเมมหาราชาสามันตาจะตุโรีิสา ทันทันจะทันทันละมะมานาอักถังสุวะเนกาปิละวะทะเวตะ,ะ,ะสังมหาวิโรวิโนทาสาอาคูวัจจกนิกาทะสะัทามายาคุกเกณฑุเวเก,เกเวิวิเวเกณฑุวิภูจะวิภูโตสหะ จัตโนกาม,มาเสโธจะกันนุมันทุนิมันทุจะปะทาโธโอปามาโยจะเวเทวโสสูโตจะมาตาลิจิตตะเสโสจะคำชันรมโพมาโลราชาชชโนสะโพอาคูปัจจสิโขเจวะตมพารูสุริยะวจะวัวชชาะ เอเตจันเนจาราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทโมทะมานาอภิกรรมูพิกุนางสามิติงว่านางอาคาอาธอา,อา,าคูภานาภษะานาคาเวสาลาสหากัญชกากรรมพระลัตะราอาโคป,ปายาคาสหายาติพิ ยามุนาทะตุรัตถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวัตโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคาราชาสหาสาหะรันติติระรันติทิพาที่ชาปกขิวิสุทธาจัคโคเวหายสาไตาวะณะมัชชะปไตัปตา จิตาสุปันนาอิติเตสะเตชะดมังอภิยันตันหานาคราชาณมาสิสุปันนะโตมะเขมะมะมะกาสิพุโทโสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมากะสุพุทังชิตาวาชิระหัตเตเทนะ สุมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัตเสเตอิทธิมันโตย,ยะสัสสีโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวละสาเวมะขาสาเวปจิตติสุจิตาจะปะหาราโทมะนะููจินะููจิสหสตัน จะลิปปุตตานังสัพเพวโรจะมหามากาสันในหิตวาพลิงเสนังราหูพัดจะพัดราหูพัทธมะปุปาราหูพัทธมุปาขมงสมโยธานิพัทันเตพิ่คุนังสามิติงว่นัง อาโปจะเทวาอธิอภทวีจะเตโชวาโยตทาหะมุงวะรุนาวารุนาเทวาโสโมจะยาสสาสหเมตตากะรุนากะยิกาอาคูเทวายะสสิโนทเสเอเตทสถากายาสเพนนานันตาวัดนิโนยิทิมันโตชุติมันโตวะนะวันโตยะสสิโน โมทมานาอาภิกรรมุงพี่ขุนนางสามิติงวานางเวทูจะเทวาสหารีจะอาสามาจะเทเวยะมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขีตาสุริยสูปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขีตานักขันตานิปุรักขิตาวาอาคูมันทวา มาคูมันทะวะลาหากาวะสุนางวาสโวเศทโทสกโปาคะปุรินทะโททะ,สะเสเตทะสะถากายาสัเพนานันปวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วะนะวันโตยสะสาีโนโมทามานาอภิกามงพิคุนางสามิติงวนางอาคาอาถาคูสหภูเทวา ชลามัตขิสขาวิวะอริทกาจะโรชาจะอุม,มาบุพะนิพาสิโนวรุนาสหาธรรมมาจะอัสุอัจุตาจะอะเชอเนชกา,าสุเลยยะสุรุจิราอาคูอาคูวาสววกา วาสวะเนสิโนทเสเตทสถากายาสเพนานันตะวัณนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวระวันโตยะสิโนโมทมนาอภิกามงพิคูนางสามิติงว่านางสมานะสมาสมาณะสสมาณะสหสมานามนุสามนุสตมา คิตาปะทูสิกาอาคูอาคูมันโนปะทูสิกาอาทาคูระหะโสเทวาเยจะโลกหิตะวาศิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสาสินณงทะเสเตทะสถากายาสัพเพนานันตวัดนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันัวัน โยสาสีโนโมทามานาอภิกาโมภิกุนาสีสาวิติงวานาสุกาคารุมะหาลหาอะรุนาอาคูวาลณะสาสหโอทาตะคันหาปาโมขาอาคูเทวาวิจิกขนาวิจักขนาสถามันตาหาระค ชามัส,สกาจะยะสสิโนทนะยังคาถาปะชุนโนโยทิสาอภิวัตสติทะเสเตทักษธากายาสเพนานันตะวัณนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันาว,วันโตยะสสิโมโมทมานาอภิกรมุงพิคุณนางสามิติงว่านาง เคมียาตุสิตายามากัตถิกากถกาจะยาสสิโนสัมพิตกาลามะสัทธาโสตินามาจะอสวานามานิรติโนอาคูอะทาคูปาระมิมประนิมิตา ทะเสตทะสัทธากายาสัพเพนานันตวานิโนอิทิมนโตชุติมนโตวะนะวันโตเยสสิโนโมทามานะพิกามูพิกุลังสาวิติวานังสันทัตเตเทวะนิกายาสัพเพนานันตวานิโนนานามันวะเยนะอาคันชงเยจันเนสัทิสาสหะปาวุฒะชาติมักคีลัง โอตติน,นะมะนาสะวังทักเคโมคะ,ะตะรังนาคังจันทวังจันทะวะสะจันทังวะอสิตาติตังสุธรรมมาปรรัมโตจากปุตตาอิทิมันโตอิทิมโตสะหะสันนังปุมาโรติสโสจากโสปะคะสะมิติง วนังสหัสพรรมมะโลกานังสหามหาพรมมาทิติมหาพิติทติสุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทเสทะทเสทะอิสราอาคูปัจเจกะวะสัวติโนเตสัจจะมัต ชะโตอาคาอาคาหาริโตปวิวาริโตเตจสัสเพอะพักกันเตสินเทเทเวสพรม,มะเกมาราเสนาอาภิกามิปัสกัดหันสะมนทิยังอัฏฐคันหะถคันหะถอัฏพันธะทะ ราเคนะพันธะมุตมัตถวสามันตาปาริวาเรธะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัตธะมหาเสโนกันหะเสนังอะเปสะยิปานินาการะมาหัจจะสะรังกัตะวานะเพละวงังยะถาปาวุสโก เมโหธนยัโ,ยโตสวิชุโกปทาโสปจุทาวติสังกุโทสยยังวะเสตัสะกับพังอภิญายะวะวะัขิตวานะจักขุมาตะโตอมันตะยิสัทธากัสาสาวะเกสารเนระเตมาระสรีนาอภิกันตา เตวิชาณธาพิกโวเตจัตจตจตปปเตจัปเตจัตตปมะกะรุงสุตวาพุทธะศาส,าสนังวีตาราเคหิปากามมเนสังโลมัมปิอัชยุงสพเพวิชิตะสักขามาละยาติตายะสัตสีโนโมทันติสหภูเตหิ